ดาราสาวลั่นเคยบอกอยู่คนเดียวได้ แต่สุดท้ายนางเอกสาวมุกวรณิตได้ออกมาโพสต์ผ่านทางทวิตเตอร์ขอแก้ข่าวเรื่องที่ตัวเองเคยบอกว่าอยู่คนเดียวได้สบายค่ะ แต่ในตอนนี้รู้แล้วว่าอยู่คนเดียวไม่ได้ หลังจากที่ได้ไปเที่ยวเกาหลีคนเดียวโดยข้อความทั้งหมดมีดังนี้ เคยมั่นค่ะว่าตัวเองนั้นอยู่คนเดียวเก่งมาโดยตลอด สัมภาษณ์ที่ไหนก็จะตอบว่าอยู่คนเดียวได้สบายค่ะ จนได้มาลองเที่ยวเกาหลีคนเดียวจริงๆ เท่านั้นฉันก็เริ่มจากหลงทาง บอกทางผิด สั่งอาหารก็ผิด ลองความสัมพันธ์อย่างดี สรุปหยิบมาผิดเบอร์ น้อย กินข้าวไม่อร่อย ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟัง ฉันรู้เลยว่า เออ ฉันไม่อยู่คนเดียว อันนี้สามารถตอบได้เต็มปากค่ะ ที่ผ่านมาอยู่กับเพื่อนและครอบครัวมาด้วยตลอด อยู่คนเดียวล่าสุดกี่โมงจำไม่ได้ ขอแก้ข่าวที่เคยให้สัมภาษณ์ไปนะคะ เอาใหม่ หนูอยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้เองมุกวรณิตยังได้เล่าความพีคในเกาหลีอีกเรื่องด้วยว่า การที่อยู่คนเดียวที่เกาหลีมันเศร้าตรงที่ เวลาจะปิ้งย่างเปิดโต๊ะหนึ่ง เขาจะบังคับให้หนูสั่งสองเซตสำหรับสองคนเป็นอย่างน้อย ไม่ได้เศร้าที่เปลืองเงินนะ เศร้าที่แกตอกย้ำว่าเราปกติมันคือสำหรับสองคน